เพจผู้แปล แปลไปอ่านไป ถ้าหากชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ
หลิงเหยาทางนี้ กำลังรออยู่เลยหญิงเซีย
เฉินหลิงเหยา
นี่เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย นั่นใครเหรอ นั่นไม่ใช่สามีขยะของเธองั้นเหรอ นี่เธอบ้าไปแล้วหรือยังไง พาเขาออกมาข้างนอกทำไมกันล่ะเนี่ย นี่มันอะไรกัน อะไรทำให้พี่สาวของฉันตาบอดไปแล้วเนี่ย ผู้ชายที่คุณแต่งงานมาด้วย3 ปี แต่เขากลับไม่พัฒนาตัวเองเลยจนถึงตอนนี้ เขายังขับแค่สกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่เลย ที่เธอทำดีกับเขามันคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่เธอยอมรับเขาจริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาทำให้เธอมีความสุขบ้างไหมเนี่ย พอได้แล้วน่า แม้ว่าเขาจะไม่ดีในสายตาคนอื่น แต่เขาก็พยายามอย่างหนักแล้วนะ เธอ ช่างเถอะ ขอแค่เธอมีความสุขก็พอแล้วล่ะ แต่ว่าในฐานะน้องสาวแสนดี ฉันมีหน้าที่ในการตรวจสอบนาย แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งกัน โอเค ไปกันเลย ฉันว่าเธอเหมาะกับสีนี้มากกว่านะ งั้นเหรอ นี่ดูตรงนั้นสิ ไปร้านนั้นกัน ไม่มีใครสามารถต้านทานความงามของฉันคนนี้ได้หรอกนะจะบอกให้ ฮ่าฮ่าฮ่าหานซานเฉียน ฉันคนนี้จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนายออกมาเอง คอยดูเถอะ หานซานเฉียน ช่วยดูชุดนี้ให้ฉันหน่อย หือ เป็นยังไงบ้าง ว้าว หุ่นดีจริงๆ นี่แกมองอะไรของแกฮะ ดูดี ฮะ แค่นี้เนี่ยนะ ฉันดูเป็นไงบ้าง
โอ้ยน่ารักมากเลยครับ
นี่คือปฏิกิริยาของคนปกติ ผู้ชายจะมองข้ามฉันไปได้ยังไงกัน ฉันไม่เชื่อหรอก ไหนลองอีกทีสิ แล้วชุดนี้ล่ะ
ก็ดีนะ ว้าว แหลมเลยว่ะพวก ยกนิ้วให้
นี่ล่ะ
ก็ใช้ได้นะ ชุดเดทซะด้วย ไหนขอถ่ายเก็บไว้สักหน่อยสิ
ชุดนี้ล่ะ นายว่าไงบ้าง
ดูดี นี่แหละแม่เสือสาวที่ผู้ชายทุกคนต้องการ
คือว่า
หือ
ฉันดูเป็นไงบ้าง
สวยมากเลยล่ะ ชุดนี้เหมาะกับเธอมากๆ
แค่หน้าสวยๆกับหุ่นที่ดีของเธอก็ทำให้ฉันหลงแล้วล่ะ นี่เขาไม่แยแสฉันเลยสักนิดเดียว มันเป็นไปได้ยังไงกัน งั้นฉันซื้ออันนี้แหละ นี่หญิงเซีย บางทีสามีเธออาจจะเป็นเกย์ก็ได้นะเฮ้อเธอกำลังพูดเรื่องอะไรน่ะ อันนี้ก็ไม่เลวนะพอปิดท้ายด้วยการซื้ออันนี้ไปแล้วกัน
เอาสิ
นี่เธอทำอะไรน่ะ เพื่อนของฉันลองชุดนั้นก่อนนะ คนจนน่าสงสาร สิ่งที่เธอทำน่ะ มันจะทำให้เสื้อผ้าฉันดีสกปรกนะ ถ้าเสื้อผ้านี้ถูกซื้อไปโดยคนจนแบบเธอ มันก็ไร้ค่าเหมือนกับไก่ได้พลอยยังไงล่ะ ต้องตากแดดตากลมไปขึ้นรถเมล์เสื้อผ้าดีๆแบบนี้ก็พังหมดนะสิ ให้คุณพนักงานตัดสินดีกว่า ว่าคุณจะขายชุดนี้ให้ฉันหรือเธอ คือว่าคุณลูกค้าคะ ทางร้านเรายังมีโซนเสื้อผ้าราคาถูกอยู่นะคะ เลือกสรรได้อีกเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน ทำแบบนี้ก็เท่ากับว่าเลือกปฏิบัตินะสิ โอ้ แน่นอน แขกน่ะแบ่งแยกเป็นหลายประเภท เมื่อคนเปิดประตูเข้ามา พวกเขาก็จะต้องดูลักษณะซะก่อน ว่าใครสมควรจะเป็นแขกระดับไหน หรือว่านายรับไม่ได้
อ๋อ งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ เสื้อผ้าในร้านนี้ ฉันต้องการมันทั้งหมด รูดบัตรได้ใช่ไหม แน่นอนค่ะ
ฉันให้บัตรไปกับจงเหลียงเพื่อไปซื้อวิลล่านั่นนี่นา ฉันยังไม่ได้ไปเอาบัตรคืนมาเลย
ลูกค้าคะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะ
รอสักครู่นะ ฉันขอโทรศัพท์ก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้คนโกหก
อย่าอวดรวยเลยดีกว่าถ้าแกไม่มีเงินน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
จะอ้างว่าไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์มาอย่างนั้นเหรอ แขกท่านนี้กรุณาอย่ารบกวนการทำธุรกิจของร้านเราเลยนะคะ นี่หญิงเซีย ไปกันเถอะ อย่าไปเสียหน้ากับเขาเลยนะ ไม่ หานซานเฉียนเขาไม่ใช่คนที่จะคุยโม้เพื่อที่จะเอาหน้าหรอกนะ ซานเฉียน พอเถอะนะ
ไม่ต้องกังวล รอแป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ต้องการอะไรถามได้เลยนะคะ
ขออภัยที่ให้รอนานครับ นี่บัตรธนาคารของคุณ เหนื่อยหน่อยนะอ๋อคนคนนี้คือ เอาละ ขอโทษที่ให้รอนานนะ ฉันมาแล้ว
อะค่ะ
กรุณาใส่รหัสผ่าน หญิงเซีย หน้าที่ของเธอแล้วนะ
ฉันงั้นเหรอ
ลองดูสิ
แต่ว่า
ลองดูเถอะน่า ชำระเงินเสร็จสิ้น
ชำระเงินเสร็จสิ้น เสื้อผ้าทั้งหมดนี่ราคาหลายแสนเลยนะ หญิงเซีย เธอรู้รหัสผ่านได้ยังไงกัน มันคือ วันครบรอบแต่งงานของเราน่ะ หยุย ฉันละเหม็นความรักจริงๆ ทำไมสองคนนี้ถึงรักกันปานจะกลืนกินแบบนี้เฮ้ยว่าแต่ไอหานซานเฉียนนี่มันไปเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนกันเนี่ย
ไปเดี๋ยวนี้เลย
กลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ซื้อเสื้อผ้า400,000เนี่ยนะ ไปรวยมาจากไหนกัน
ใหญ่โง่เอ้ย เธอน่ะไม่รู้อะไร คนที่มาส่งการ์ดเมื่อกี้นี้น่ะ เขาคือคนที่ชนะการประมูลวิลล่าไปด้วยราคาสูงถึง100 ล้านเชียวนะ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าตัวตนของคนที่ใช้เงิน100 ล้านในการซื้อวิลล่าจะยิ่งใหญ่มากขนาดไหน
ขอบคุณมากค่ะ คุณลูกค้า
ช่วยให้คนจัดส่งไปให้ฉันด้วยก็แล้วกัน
กรุณากรอกที่อยู่ในการจัดส่งได้เลยนะคะ
อ๋อ แล้วก็ผู้จัดการร้าน ฉันคิดว่าในร้านของคุณมีผู้ช่วยที่ไร้คุณภาพอยู่น่ะ มันไม่ดีสำหรับธุรกิจของเธอหรอกนะ ฉันแนะนำว่าให้รีบจัดการซะดีกว่า
เธอโดนไล่ออก ไม่
บ้านซูหญิงเซีย
เออหลิงเหยาส่งวิดีโออะไรมากันนะ ฉันมีความรัก อะไรกัน ทำไมเธอต้องตะโกนด้วยล่ะ
เออ ไหนดูสิ
มีวิดีโอแนบมาด้วยสินะ เฮ้วิดีโอชายคนหนึ่งที่เล่นเปียโนเหรอ
อะไรนะ นั่นมัน
หลิงเหยาไปเอาวิดีโอนี้มาจากที่ไหนกันนะ มันดีจริง
ๆ นั่นมัน
หือทำไมฉันถึงได้รู้สึกคุ้นเคยกับชายคนนี้จังเลยนะ
จะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะ ก็นั่นมันฉันเองนี่นา ย้อนกลับไปตอนบ่ายหลังจากที่ออกมาจากร้านเสื้อผ้า
หญิงเซีย เราไปเข้าห้องน้ำกันเถอะนะ เอ๊ะ ซานเฉียน นายลงไปรอข้างล่างก็ได้นะ
กระเป๋าใบก่อนหน้านี้ถูกส่งไปที่บ้านแล้วสินะ แบบนี้คงจะต้องออกรถมาซื้อของคงจะสะดวกกว่านี้เยอะเลย ว้าว เปียโนตัวนี้คุณภาพดีเลยนะเนี่ย ไม่ได้เล่นมานานกี่ปีแล้วนะ ตอนฉันยังเด็ก ทุกครั้งที่ฉันถูกรังแกและผลักไสไล่ส่ง ฉันจะไปที่ห้องเปียโนเพื่อเล่นมัน เพื่อระบายอารมณ์ที่พลุ้งพล่าน ตอนนั้นตัวฉันไม่สามารถซ่อนสิ่งต่างๆเอาไว้ในใจได้ พอมาคิดแล้ว ตอนนี้อยากจะขอโทษเปียโนตัวนั้นจริงๆ อยากเล่นมันอีกสักครั้งจังเลยนะ ดูนั่นสิ
มีคนเล่นเปียโนเสียงเพราะมาก
นักเปียโนมืออาชีพหรือเปล่าน่ะ
ว้าว หล่อเท่มากเลยอะแก เยี่ยมมากเลยค่ะ สุดยอดเลยจริงๆ
ฮะ
พี่ชายสุดหล่อเล่นเปียโนดีมากเลยค่ะ สุดยอดเลย คุณเป็นนักเปียโนหรือเปล่าคะ คุณหล่อมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนสิคะ อยู่ก่อน
โกยสิเล่ารออะไรอยู่เล่าไปวิ่ง หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็หายไปหมด ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วหญิงเซียไปไหนแล้วล่ะ
หุบปากอย่ามารบกวนความทรงจำที่แสนงดงามของฉัน
ตั้งแต่ตอนนั้น เฉินหลิงเหยาก็มาเห็นฉันตอนเล่นเปียโนและมีอาการแปลกๆไป แถมยังมีคนถ่ายวิดีโอไปลงโลกออนไลน์อีกเพียบเลย
อะแฮม หานซานเฉียน
เออว่าไง
อ่ะ นี่ คือว่า ของชิ้นนี้สำหรับนายน่ะ
นี่คือ
ของชิ้นนี้สำหรับนายน่ะ รับไปเถอะนะ นายใส่ตัวเก่ามานานมากแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วล่ะ นายจะไม่ลองใส่หน่อยเหรอ ฉันดูมันมาด้วยสายตา เลยไม่รู้ว่ามันจะพอดีกับตัวนายหรือเปล่านะ
ลองสิลองสิจะลองเลยล่ะ
เอ๊ะ ฉันคิดอยู่ตลอด ชายในวิดีโอ ซานเฉียน นายเล่นเปียโนเป็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไรน่ะ เปียโนงั้นเหรอ
ช่างเถอะ ฉันคงจะคิดไปเองน่ะ
เป็นไงบ้าง ใส่แล้วดูดีไหม
เออ ก็ไม่เลวเลยล่ะ ดูเข้ากับนายดีเลยนะ
ขนาดพอดีตัวเลย สายตาของภรรยานี่สุดยอดจริงๆ
เอาละเอาละ เข้านอนกัน พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วนะ
ตกลง
ยิ่งดูเท่าไหร่ก็ยิ่งหล่อ เฮ้อ
พักกลางวัน ห้องทำงานซูหญิงเสีย
หลิงเหยา นี่ฉันกำลังทำงานอยู่นะ แล้วนั่นก็เห็นแค่ข้างหลังไม่ใช่หรือไง เธอไม่ได้อยู่ที่นั่น เธอถึงไม่เข้าใจยังไงล่ะ ฉันน่ะพยายามค้นหาวิดีโอของเจ้าชายคนนี้ทั้งหมดแล้ว และดูหมดทุกอันแล้วด้วย ถ้าเธอได้ไปสัมผัสเสียงและท่าทางนั่นด้วยตัวเองแล้วก็ เธอจะเข้าใจทันทีเลยล่ะ การแสดงที่ยอดเยี่ยม บวกกับแค่เห็นข้างหลังก็หล่อแบบวัวตายควายล้มแล้วเนี่ย สุดยอดเลย ฮ่า ฉันละคิดถึงเขาจริงๆ เจ้าชายของฉัน อะแฮม ที่เธอพูดมา ฉันคิดว่าหลังของเขาเหมือนกับหานซานเฉียนเลยนะ เฮ้อ อุ๊ฟ มันเป็นไปไม่ได้ เจ้าชายของฉันน่ะ จะต้องอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวย เรียนโรงเรียนสอนดนตรี อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ และขับรถสปอร์ตแน่นอน นั่นไม่มีทางเหมือนกับหานซานเฉียนที่น่าสงสารที่เอาแต่ขับรถแบตหรอกนะ เออ สิ่งที่เธอพูดมาก็ถูกนะ
ฮัดชิว ใครนินทาฉันกันล่ะเนี่ย นี่นี่พวก ดูคนนั้นสิ ขี่รถสกูตเตอร์คิดจะมาซื้อรถที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไหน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  เขาอะเหรอ จะมีเงินซื้อเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าช่างน่าสงสารจริงๆ อ้าวอ้าวเขาเข้ามาแล้ว แกไปแนะนำรถให้กับเขาดิ ฮ่าฮ่า รุ่นพี่ ฉันไม่เอาหรอก สภาพแบบนั้นจะมีเงินพอซื้อหรือเปล่าวะ เห็นแขกสภาพแบบนี้ทำปือๆไปก็แล้วกัน อย่าไปใส่ใจเลย ฮ่าฮ่าฮ่านั่นดิ สภาพจนๆ จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ เงียบหน่อยสิครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ได้ยินหมดหรอก ได้ยินแล้วไงวะ ถ้าแกได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วก็แกคงต้องสวดมนต์เอาละ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ เขาไปดูรถ A8 ด้วยละ จะบ้าหรือยังไง คันนั้นมันราคามากกว่า1 ล้านหยวนเลยนะ เฮ้ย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  ไม่ซื้อก็อย่าแตะต้องสิวะ เดี๋ยวสีถลอกขึ้นมาแกจะมีเงินพอจ่ายค่าเสียหายหรือไง ฉันซื้อรถคันนี้จ่ายสดเลย ฉันจะขับออกไปเดี๋ยวนี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าให้ผมช่วยเถอะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะครับคุณชายต้องการดื่มชาไหมครับ นายคนนั้นน่ะ มาจัดการเดินเรื่องให้ฉันทีปะผมงั้นเหรอ ได้ครับผม เขาให้ฉันเป็นคนจัดการละ แถมรถคันนี้ยังราคามากกว่า1 ล้านอีกด้วย เร็วๆหน่อยสิ ฉันรีบนะ ครับ เชิญนั่งที่โซฟาก่อนเถอะนะครับ คุณชาย
ต้องการชาอีกไหมครับ
โย่ เปลี่ยนรถแล้วอย่างนั้นเหรอ รู้อยู่แต่แรกแล้ว ว่านายไม่ใช่คนธรรมดาน่ะ ลูกนกที่อยู่ในรังกำลังจะทะยานขึ้นฟ้าแล้วสินะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไร้สาระ พี่ชาย ทำตัวเหมือนเดิมกับผมเถอะนา หือ ฮ่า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 ไม่มีอะไรหรอกนะ ต่างคนต่างมีครอบครัว นายทำเพื่อภรรยา ฉันเองก็เช่นกัน ฮึพูดถึงเรื่องภรรยา ดูเสื้อตัวใหม่ของฉันสิ หือ เหมาะกับนายดีเลยนะ นี่น่ะ ภรรยาผมซื้อให้ละ เป็นไง โอ้ เจ้านี่อยากจะเอามาอวดฉันงั้นสิเนาะ <laughs> นี่ภรรยาของฉันปักให้ มีแค่ชิ้นเดียวในโลกเลยนะจะบอกให้ โอ้ เขาเองก็อยากจะโชว์เหมือนกันสินะ
<laughs> นี่
โอ้ย
มัวเล่นอะไรอยู่ได้ละเนี่ย
เจ้าของร้านกาแฟภรรยาของพี่ชาย
ไปทำงาน
เข้าใจแล้วจ้า
โทษทีนะจ๊ะ ไว้วันหลังจะดุเขาอีกทีแล้วกัน เชิญนั่งตามสบายได้เลยจ้ะ เติมไหม
ครับผม รบกวนพี่สะใภ้หน่อยนะครับ
อ้าว นั่นเสื้อใหม่งั้นเหรอ ภรรยาเธอนี่สุดยอดเลย เลือกได้เข้าสุดๆเลยละ
ใช่แล้วล่ะ
ซานเฉียน ไปเอารถคันนี้มาจากไหนน่ะ
<laughs> ฉันซื้อมันมาด้วยเงินส่วนตัวน่ะ
เงินส่วนตัว
โอ้ แกซื้อรถใหม่งั้นเหรอ รถ A8 งั้นสินะ ได้ใจคุณยายไม่กี่วันถึงกับออกรถใหม่เลยงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้
พอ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  ฉันไม่อยากฟัง ระวังตัวไว้ให้ดี อย่าให้ฉันจับได้เชียวละ
ลูกสาว ลูกได้รถ A8 มาอย่างนั้นเหรอ ตายแล้ว
คุณยายให้มาใช่ไหม
ไม่ มันไม่ใช่ของหนู
คนซื้อยืนหัวโดอยู่ตรงนี้
เรารู้อยู่แล้วล่ะ ขอบใจนะจ๊ะ อะเราขอไปดูรถใหม่ก่อนนะ ลูกสาว เธอน่ะโอ้อวดเกินไปที่จะเปลี่ยนรถตอนนี้นะ จะเอารถดีๆแบบนี้ไปให้หานซานเฉียนขับได้ยังไงกัน มันจะเอาไปขับหลอกผู้หญิงอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเอาไปใช้เสียหายหายขึ้นมา เดี๋ยวจะแย่ซะอีก แม่ จะทำอะไรนะ แค่ดูก็รู้แล้วนะ เราจะขับรถ A8 เอง ลูกเอารถโตโบต้าของเราไปขับก่อนก็แล้วกัน แม่
หญิงเซีย ปล่อยพวกเขาไปเถอะนะ
แต่ว่ารถคันนั้นมันเป็นของนายนะ
ช่างเถอะ อย่าคิดมากเลย วันต่อมา หือ ทำไมเปลี่ยนมาใช้รถโตโบต้ากันล่ะ
สวัสดีครับคุณหาน คุณมาเพื่อเอารถแบตใช่ไหมครับ
นั่งก่อนไหมครับ ชาไหม
เราเก็บไว้ให้คุณแล้วล่ะครับ ไม่หรอก A8 ยังมีอยู่ไหม ฉันเอาอีกคัน เอาตอนนี้เลย ฉันจะขี่กลับไปรับภรรยาน่ะ
หา
ค่าคอมมิชชั่นครึ่งหนึ่ง หานซานเฉียน เป็นไปไม่ได้ที่พ่อกับแม่จะเอารถกลับมาคืนให้นาย นายไปเอารถคันใหม่นี้มาจากไหน คือว่า ร้านเขาจัดโปรแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งน่ะ <laughs> หนึ่งแถมหนึ่งเหรอ รถมันสร้างมาจากสกอตเทปหรือยังไง ซานเฉียน นายคิดว่าฉันโง่หรือยังไง ฉันไม่เชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอกนะ ขอโทษ คันนี้ฉันซื้อมาใหม่น่ะ รวยจริงๆ ฉันไม่สนหรอกนะ ว่านายจะมีเงินส่วนตัวเยอะแค่ไหนน่ะ แต่ครั้งหน้าต้องบอกความจริงกับฉันนะ ตกลง อ้อ แล้วก็อย่าบอกพ่อกับแม่ล่ะว่านายซื้อรถคันนี้มาน่ะ ฉันขี้เกียจนั่งอธิบายน่ะ เข้าใจแล้ว
ตอนกลางคืน
นี่หญิงเซีย ฉันละชอบเขาจริงๆพ่อเทพบุตรของฉัน ฮ่า แค่ฉันดูวิดีโอเขาเรื่อยๆ ฉันก็ตกหลุมรักเขาหัวปักหัวปั๊มแล้วล่ะ ไม่ต้องพูดถึงร่างกายที่ใหญ่โต และไหล่กว้างของเขา ฮ่า ยิ่งคิดถึงยิ่งหนักใจ ฉันละอยากเป็นภรรยาของเขาจริงๆ ฉันอยากเจอเขาอีกครั้งแล้วล่ะ
โอ้ยพูดถึงฉันซะด้วย สวยแล้วเรา
ตอนนี้ฉันคิดว่าเขาคงจะทานอาหารในจานคริสตัลอยู่แน่เลย ช่างโรแมนติกซะจริงๆ เออ นั่นสินะ ฉันว่าเขาคงจะเหมาะกับหลิงเหยาแน่ๆเลยล่ะ
อะ ใช่แล้ว ร้านอาหารคริสตัล
ใช่แล้วล่ะ ฉันคงจะไม่แต่งงานแบบเงียบๆเหมือนเธอกับสามีน่าสงสารของเธอแน่นอน
หอไข่มุกรู้จักกันในชื่ออาคารจานบิน เป็นอาคารสำคัญของเมือง ที่ด้านบนสุดของตึกเป็นร้านอาหารตะวันตกที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองหยุนเฉิง ห้องอาหารคริสตัลล้อมรอบไปด้วยหน้าต่างสูงจากพื้นขึ้นไปจรดเพดานแบบพาราโนมาที่มองเห็นวิวทั้งเมืองได้ ถ้าอยากจะกินที่นี่ต้องจองอย่างน้อย1 สัปดาห์และมีราคาที่แพงมาก คุณครับ ยินดีต้อนรับ ต้องการอะไรงั้นเหรอครับ
ในวันที่ 22 ของเดือนนี้ ฉันต้องการเหมาทั้งร้านน่ะ เงินไม่ใช่ปัญหา นี่ เธอได้ยินไหม มีคนเหมาร้านอาหารคริสตัลด้วยละ พูดไร้สาระน่ะ จะมีใครในเมืองอีกที่ไม่รู้เรื่องนี้
ห้องชาบริษัทตระกูลซู
ได้ยินมาว่าแค่ไปกินคนเดียวก็ราคาหลายแสนแล้วล่ะ น่าเสียดาย ผู้หญิงที่สวยที่สุดแต่งงานไปก่อนซะแล้ว ไม่งั้นอาจจะได้มีโอกาสก็ได้นะ ได้ยินมาว่า จัดขึ้นในวันที่ 22 บังเอิญไปตรงกับวันครบรอบแต่งงานของใครกันนะ <laughs> นี่อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ เดี๋ยวซูหญิงเซียได้ยินจะเศร้าเอานะ <laughs> จะโทษใครได้ล่ะ ก็เธอแต่งงานกับสามีที่น่าสงสารเองนี่นา ใช่ไหมะซูหญิงเซีย ฉันเช่าห้องสูงวิวดีที่สุดใกล้ร้านอาหารเอาไว้แล้วล่ะ เมื่อถึงเวลาฉันจะได้ใช้ห้องที่ใกล้ๆ วิวดีๆ ได้เลยไงล่ะ ฮ่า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  น่าเบื่อ นี่ ช้าลงก่อน เรากำลังจะไปไหนกันเหรอ เอาเถอะน่าถึงแล้วเดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละนะ ที่นี่ไงล่ะ คุณซูและคุณหนูเซินใช่ไหมคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ บริการส่วนตัวเลยงั้นเหรอ นี่เขาต้องรวยขนาดไหนกันละเนี่ย ทำไมเธอถึงพาฉันมาที่นี่กันล่ะ วันนี้เป็นวันที่ห้องอาหารคริสตัลถูกเหมาไปไม่ใช่หรือไง เธอรอดูด้วยตาตัวเองจะน่า
2 ชั่วโมงก่อน
ใส่ชุดแล้วตามฉันมา ห้ามปฏิเสธฉันเด็ดขาดเฮ้นั่นชุดใหม่ของเธองั้นเหรอ ฉันไม่ได้สังเกตเลย มันสวยมากเลยล่ะ ชุดนี้น่ะ ฉันกะจะเอาใส่ไปวันเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งงานของเธอน่ะ แต่ฉันก็ไม่มีโอกาสได้ใส่เลยน่ะ ทั้งหมดก็เพราะสามีบ้าๆของเธอนั่นแหละ ทำให้ฉันไม่ได้ไปงานแต่งด้วยซ้ำ ทำไมมันนานจัง ต้องขึ้นไปอีกกี่ชั้นนะ ยังขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเลยล่ะ หอไข่มุกมีกี่ชั้นงั้นเหรอ จำได้ว่ามี 49 ชั้นนะ ถึงห้องอาหารคริสตัลชั้น 49 แล้วค่ะ นี่มันอะไรกัน ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ